จากศิลปินที่ถูกเหยียดตอนนี้ลิซ่าBlackpinkซื้อใจชาวเน็ตเกาหลีได้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับลิซ่าBlackpinkเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และสำหรับลิซ่าเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ เธอถูกคนเกาหลีดูถูกหนักมาก ทั้งเหยียดเชื้อชาติ และถูกชาวเน็ตเกาหลีเลือกปฏิบัติอย่างรุนแรง ไม่เป็นที่ยอมรับในหมู่แฟนๆชาวเกาหลีเท่าไหร่นัก แต่อย่างไรก็ตาม นั่นคือเรื่องราวในอดีต เพราะในตอนนี้ลิซ่าBlackpinkเริ่มที่จะถูกเป็นที่ยอมรับบ้างแล้ว ดูจากหลักฐานที่ว่าผลงานของลิซ่ามีชื่อถูกค้นหาแบบเรียลไทม์ติดอันดับท็อป 10 เว็บไซต์ดังอย่างเมลอนอย่างต่อเนื่อง เพราะความที่ลิซ่านั้นพิสูจน์ตัวเองมาโดยตลอด ตั้งแต่เดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลี ก็ไม่แปลกที่เธอนั้นจะสามารถซื้อหัวใจของบรรดาแฟนคลับได้อย่างล้นหลามนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ